ตัวนี้เป็น ยางพารา ใสหรือขาวก็ได้นะครับ เมื่อเราเทสารเกิดเจลหรือสารเร่งเจลเข้าไปเนี่ยนะครับ ในขณะที่เราเทนะครับ ให้เราค่อยๆคน นะครับ เมื่อเราคนจนเข้ากันหมดแล้วนะครับ ให้เรา เท น้ำยางลงไป ในบล็อกหรือแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อเรา เทเข้าไปในบล็อกแล้วนะครับ ให้เราปาดส่วนที่เกิน นั้นทิ้งไปครับ เมื่อเรา เทไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราปาดเรียบร้อยแล้ว เราก็รอเวลาให้มันแห้งนะครับ ประมาณ 1 นาทีถึง 2 นาทีนะครับ สาร เร่งเจลตัวนี้หรือสารเกิดเจลตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่เยอะนะครับ ก็จะแห้งเร็ว นะครับ ถ้าเราใส่น้อย ก็จะแห้งช้านะครับ จะสังเกตได้ว่าน้ำยางที่หกอยู่ด้านนอกเนี่ยนะครับ เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะครับ เราจะทิ้งไว้ อยู่ในบล็อกนี้นะครับ สักระยะหนึ่ง จะใช้วิธีการทิ้งไว้ผึ่งไว้เฉยๆ หรือว่า เวฟเพื่อให้แห้งเร็ว ก็ได้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ เมื่อสักครู่เนี่ยยังเป็น น้ำยางพาราเหลวๆอยู่นะครับ แต่เมื่อเราทิ้งไว้นะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ น้ำยางพาราของเราตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น วุ้นเป็นแผ่นแล้วนะครับ จะสังเกตได้ไงว่าน้ำยางพาราของเราแห้งหรือยังนะครับ ให้เราลองบีบดูนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำซึมออกมานั่น แปลว่าน้ำยางของเรานั้น ยังแห้งไม่สนิทนะครับ เมื่อมันยังแห้งไม่สนิทนะครับ ความเหนียวความทนทานของมันก็ ยังไม่มีนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีควรทิ้งนะครับ น้ำยางพารา ไว้สัก 24 ชั่วโมง นะครับ ในขณะที่เรานะครับ เทเข้าไปในบล็อกแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาชิ้นงานนั้น ออกจากบล็อกได้นะครับ เราอาจจะใช้นะครับ เข็มหรือ อะไรก็ได้นะครับ เล็กๆเขี่ยชิ้นงานนั้นนะครับ ออกมานะครับ มันก็จะกลายเป็น นะครับ ชิ้นงานประมาณนี้นะครับ เราก็จะนำชิ้นงานนั้นนะครับ ไปผึ่ง ตากไว้นะครับ ตากไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ รอจนน้ำยางแห้งสนิทใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เป็นชิ้นงานออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าชิ้นงานนั้นนะครับ มีน้ำซึมออกมานั่นก็คือ ชิ้นงานยังแห้งไม่สนิทนะครับ ที่เห็นเป็นฟองตรงนี้นะครับ เราแก้ไขโดยการนะครับ ค่อยๆคนนะครับ ขณะที่เราค่อยๆคนเราเทสารเร่งเจลเข้าไปนะครับ มันก็จะ ไม่เกิดฟองนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ยางพารานะครับ ที่จะใช้คู่กับสารเร่งเจลนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจับคู่เคมีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ นอกจากสารเร่งเจลตัวนี้แล้วนะครับ เรายังมี สารที่ทำให้ยางพารานั้น มีลักษณะที่นิ่มนะครับ เหมือนปลายางนะครับ พอ ชิ้นงานของเรานิ่มนะครับ มันก็จะมี action นะครับ ถ้าเราอยากให้ชิ้นงานของเรานั้น มีสีสันเราก็เติมสีสันเข้าไปตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนท่านใดนั้นที่สนใจนะครับ สารเร่งเจล หรือยางพาราที่ผสมเคมีจับคู่กันแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เฟซนำโชคนาคแย้มนะครับ ทางช่องทาง inbox เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม หากมีประโยชน์นะครับ ฝากรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกันแชร์คนละ1แชร์นะครับ ให้เพื่อนๆเราได้รู้ว่า วันนี้นะครับ เราสามารถทำตัวนี้ได้นะครับ โดยใช้ยางพารานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ โอกาสหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ